เลนส์ 35 mm ที่แม่งเล็กที่สุดและคุณภาพดีที่สุด สวยที่สุดและหายากที่สุด นี่คือเลนส์ Apo Summicron 35mm f2 ครับ นี่แหละครับที่บ้านผมมีเลนส์ก็เป็นร้อยๆตัวนะ ไม่ได้มาอวดนะ แต่เล่าให้ฟังว่าปกติผมไม่ค่อยรีวิวเลนส์เลย นอกจากเป็นเลนส์ที่ชอบจริงนะฮะ เลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ที่ซื้อเสร็จแล้วขนหน้าแข้งแม่งร่วงเลยอะร่วงที่ร้านเลยอะกลับบ้านมาถอดกางเกงมาปุ๊บขนร่วงเลยนะฮะพูดเล่นนะ คือมันเป็นเลนส์ที่แบบว่าโอ้ไม่ได้คิดจะซื้อเลนส์ 35 mm ที่แม่งโคตรเล็กแล้วก็แพงที่สุดบ้าไปแล้วนะฮะตัวนี้ครับปึ้ง นี่คือเลนส์ Apo Summicron 35mm f2 ครับ ผมทำ research เกี่ยวกับเลนส์ตัวนี้เป็นแบบอาจจะสัก 10 ชั่วโมงเลยนะ ฟังทุกรีวิวของเมืองนอกเมืองนอกผมเล่าให้ฟังว่าตัวนี้มันเจ๋งไง เพราะคือมันมี story ครับ คือตอนแรกเนี่ยเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ที่ขาดตลาดมาก ราคาตั้งอยู่มัน 270,000 280,000เนี่ยเห็นอยู่นะ แต่ผมซื้อมาที่ราคาเท่าไหร่รู้ไหมฮะ 330,000 กัดใจมาก เพราะว่าเขาบอกเลยนะ ถ้าอยากได้เลนส์นี้ขึ้นมาเนี่ย waiting list อาจจะรอเป็นปี แต่เหมือนทั่วโลกต้องการมากและขาดตลาดทั่วโลกนะครับ ข้อดีของมันคือปกติ range finder ที่เราใช้กันเนี่ยฮะ เข้าใกล้ที่สุด 0.7 เมตร 70 เซนนั่นแหละ 70 เซนคือเท่าไหร่เนี่ย จากมือผมมาเนี่ยที่แตะหน้าเลนส์เนี่ยประมาณ 70 เซนเป๊ะๆเลย แต่ตัวนี้มันออกแบบมานะครับ เข้าใกล้สุดได้ 0.3 ไอ้พวกเลนส์ Voigtlander อย่างเงี้ย 40 f 1.2 เนี่ยมันเข้าใกล้สุดปกติ 0.7 ใช่ไหมเข้าใกล้สุดอันเนี้ย 0.5 อะไรที่ต่ำกว่า 0.7 เนี่ยเราจะใช้ range finder ไม่ได้ range finder คืออะไรคือกล้องที่เวลาจะถ่ายภาพโฟกัสต้องเอาภาพมาซ้อนกันนะฮะถ้าผมถอยปุ๊บอย่างเงี้ยเบลอร์ต้องมาซ้อนกันปุ๊บแล้วก็ถ่ายเนี่ยแหละครับถ้าต่ำกว่า 0.7 เนี่ยมันต้องใช้พวกจอดูเจ้าตัวนี้มันทำได้แล้ว สามารถเข้าได้มาบรรทัดหนึ่งอ่ะ30 เซนนะปกติมันต้อง 70 เซนนะฮะเข้าได้ 30 เซนซึ่งเป็น breakthrough การทำเลนส์นะและ Leica ก็จะมีเลนส์นี้ออกมาเรื่อยๆที่สามารถเข้าใกล้เป็นพิเศษได้ แต่ตัวเนี้ยมันมีความเจ๋งอยู่มันเป็น Apo ใช่ไหมเวลาคนจะออกแบบเลนส์เนี่ยเลนส์ที่มี aspherical lens เนี่ยโอ้โห aspherical เจ๋งจังเลย ตัวนี้มี 3 ตัวฮะน้องจิ๋วเนี่ยแม่งมี 3 ตัว aspherical lens ผมชอบสุดคือ hood มันเป็น hood เหลี่ยมที่หล่อมากอะทั้งหมดคืออะไร Leica SL เนี่ยตัวเนี้ย 35 f2 มี aspherical เป็น Apo ด้วยไอตัวนี้เป็น auto focus นะฮะ auto focus ของ Leica SL ตัวใหญ่หน่อยเขาจะทำให้ตัวเนี้ยมีความใกล้เคียงตัวให้ได้ มันก็มีการแบบโอ้โหใส่ aspherical lens เข้าไปตรงนั้นตรงนี้มีโครงสร้างเลนส์และต้องทำให้ close focus ได้ด้วยโคตรท้าทายพยายามจะข้ามขีดจำกัดของตัวเองนะครับเลนส์ตัวเนี้ยถ้ามันไม่ close focus มันได้แค่ 0.7 ผมอาจจะไม่เอา ผมรู้สึก 0.3 เนี่ยมันโอ้จากเท่านี้มันเหลือเท่านี้เว้ยจากเท่านี้เหลือเท่านี้นะ คนใช้มือถือคนใช้กล้องแบบทั่วไปมันทำได้อยู่แล้วแต่ Leica range finder มันทำไม่ได้ ยอมจ่ายตังค์แพงกว่าที่ควรจะเป็นเนี่ยเพราะว่ารอไม่ไหวรอเป็นปีกว่าจะได้นะครับเป็นตัวที่เล็กและแพงที่สุดและคุณภาพดีที่สุดและแม่งหลากหลายที่สุดและแม่งสวยที่สุดและหายากที่สุดระยะโปรดของผมนะ35กับ50เนี่ยคือมันเจ๋งมากครับแต่คนที่เขารีวิวเลนส์เขาต้องบอกนี่นะ aperture ring นี่นะคลิกมันก็จะแบบกิ๊ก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 มีเข้าล็อกไม่ลงล็อกมีกี่อะไรพวกนี้นะแล้วมันดีไซน์เลนส์จนที่แบบว่าผมถ่ายรูปใช่ไหมผมไม่ได้มองเวลา manual เราหมุนอยู่เนี่ยเราจะรู้ปุ๊บนี่มันจะเจอขอบเบาๆนี่นี่คือ 0.7 นะปุ๊บ เราจะไปต่อใช่ไหมออกแรงนิดนึงไปต่อ แล้วคราวนี้ก็จะเป็นเหมือน close focus ซึ่งมันออกแบบเลนส์ได้ดีมากเทพมากนะฮะ นี่แหละตัวนี้พอใส่กับกล้องเข้าไปนะ มันคือเหมือนแบบ 35 f2 ที่ดีที่สุดคมที่สุด แล้วก็แบบอยู่กับ M11 range finder ที่ดีที่สุดเลยฮะดูสิมันก็จะหล่อๆแบบนี้แหละถ้าถามผมว่าเลนส์ตัวไหนที่ผมรู้สึกทึ่งแล้วรู้สึกแบบกัดฟันที่สุดนะฮะ คือเลนส์ตัวนี้ครับ 35 Summicron Apo 303,000 กูทำอะไรลงไปวะเนี่ย หมดตัวเพราะเลนส์นี่แหละไม่เป็นไรหาเงินใหม่ 28 f2 monochrome ยังรอเราอยู่ต้องกัดฟัน <laughs> ได้มาแล้วครับ 28 f2 Summicron นะฮะนี่มันหล่อมากเลยอ่ะ นี่มันดำล้วนนะ จุดยังดำเลยเห็นไหมฮะ ดูสิ ตรงนี้ไม่ใช่สีขาวนะ เป็นสีเขียวอ่อนๆนะครับ นี่นะครับ ราคาก็ประมาณ 220,000นะฮะ ราคาเอาเรื่องอยู่นะ ดูสิ limited นะครับ 450 ตัวในโลกนะฮะ จะไม่ซื้อเลนส์ไลก้าอีกสัก 10 ปีละ ตัวสุดท้าย G28 F2 ผมมีอยู่แล้วนะครับ เป็นของ Voigtlander ผมก็มาทาสีเห็นไหมจุดก็มาทาสีดำเอง แต่สุดท้ายกิเลสก็ต้องระงับด้วยการซื้อละครับ ก็เสร็จไป อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ 35 1.4 FLE นะฮะ ได้มา 5 ปีละแต่ไหนก็โชว์แล้วนะ มี 35 ตัวในโลกนะครับ ตัวนี้ก็คือไม่ขายหรอกสวยดี ผมอยากเก็บไว้นะครับ Leica มีเลนส์ถูกไหมดูตัวนี้เห็นไหมนี่ก็ Leica นะ แต่พอ Leica ที่ทำจากแคนาดาเนี่ย ตัวนี้ไม่กินแคนาดานะครับ ราคาหมื่นกว่าบาทเองนะฮะ 90 f2 เห็นไหมฮะ Leica ไม่ได้มีแพงทุกอันนะฮะ ถ้า Leica แคนาดาจะถูก เนื่องจากผมไม่ค่อยได้พูดถึง Leica มาก มันทำให้ทุกอย่างมันช้าลงจริง ปกติเวลาผมถ่ายแบบเนี่ย ผมก็เห็นพวกพี่ๆตากล้องครอบคุยกับนางแบบนะ น้องสวยแล้วค่ะอู้หือน่ารักเซ็กซี่มาก ผมจะไม่ค่อยคุยกับนางแบบ บอกบ้างนิดหน่อย เหมือนบางทีเขินอะหลายคนเป็นอย่างผม ไม่ชอบคุย แต่ผมก็เป็นสายถ้ามองอะเฮ้ยตรงนั้นถ่ายสวยเลยซื้อกล้องที่แบบโฟกัสตาดีๆมานะฮะ Canon แบบ R3 Sony A9 Canon R5 พวกเนี้ยรูปมันก็จะแบบโอเคสำหรับคนเขินอย่างผมอะผมก็ไม่ค่อยพูด แต่ Leica มันให้ผมแบบถ้ามึงไม่พูดนะ มึงหมดสิทธิ์ที่ได้รูปสวยเลย มันก็คือเป็นประมาณว่าโอเคครับโอชิเป่งครับแป๊บนึงนะครับน้องโอ้ดีแล้วครับดูดีแล้วนิดนึงนิดนึงนะพี่นิด ดีแล้วจ้ะ ไม่ใช่แค่นั้น อันนั้นคือถ่ายแบบผมก็จะเปิดกว้างสุด f2 ตลอด แต่ผมอะประมาณหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยผมชอบฝึกมากเลยผมมีตรงเนี้ยเนี่ยตัววัดระยะนั่งๆอยู่เนี่ยผมก็จะโอเคมองดู5เมตร อันนี้3เมตร ฝึกจนแบบว่ามองด้วยตาแล้วเห็น แล้วก็จำด้วยนะแต่เลนส์ด้วยนะว่ามันเนื่องจากเป็น manual focus ใช่ไหมถ้าเกิดไอตัวเนี้ยตรงนี้อยู่ตรงกลางปุ๊บ อันเนี้ยตัวเนี้ยมันจะประมาณ 1.2 ขยับทางเนี้ยจะ 1.5 แล้วผมก็ปรับไว้ f4 f5.6 f8 เนี่ย hyper focus คือเหมือนแบบบางที ผู้ช่วยผมเดินมาแล้วตรงนี้ 1.5 เมตร ผมปรับปุ๊บปุ๊บโพะเลย คือชอบตรงนี้ผมชอบในการที่ถ่าย hyper focus กล้องพวกโซนี่เนี่ย auto focus ดีไม่ค่อยมีใครมา hyper focus กันหรอกฮะ เพราะว่าเลนส์ของมันถ้าไม่ใช่เลนส์ manual นะ ถ้าใช้เลนส์ manual กับ Sony Canon Nikon ก็ทำได้ แต่ผมชอบในความที่ form factor แค่นี้ไง เล็กๆ แค่นี้อยู่ในมือแค่นี้เป็น full frame ชอบความเป็น Leica มาก ผมต้อง slow down ผมต้องคุยกับแบบเพราะบางครั้งเนี่ยถ้าผมเอาเลนส์ที่แบบค่อนข้างกว้างไปเลยนะ21 24 28 พวกเนี้ยฟินมากกับ hyper focus ผมรู้สึกว่า Leica เนี่ยมันเหมือนทำให้ผมเนี่ยต้องฝึกฝีมือต้องพัฒนาตัวเองที่จะคู่ควรกับเธอ เหมือนเราเป็นผู้ชาย เราต้องพัฒนาตัวเองอ่านหนังสือฝึกฝน skill เราเพื่อเราคู่ควรกับสิ่งสิ่งนั้นน่ะมันเวอร์ไปหรือเปล่ามันอาจจะดูเวอร์ดูกระแดะแต่ผมเป็นอย่างนั้นจริงผมฝึกตัวเองให้แบบเป็นคนที่เป็นตากล้องที่เก่งขึ้น เป็นตากล้องที่ศึกษาอะไรมากขึ้นรู้ถึงประวัติศาสตร์รู้ถึงเลนส์ฝึกว่าโอเคระยะปุ๊บฝึกความเร็วในการอ่านแสงอะไรพวกเนี้ยฮะมันคือไม่มีที่สิ้นสุดไงผมรู้สึกว่าอยากเรียนรู้มากขึ้นนี่แหละครับแต่ละคนก็มีทางผมนะ ไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดแต่ผมรู้สึกว่านี่คือ journey ของผมเริ่มจาก Nikon มา Sony มา Canon เสร็จก็เริ่ม Leica Q Leica Q เสร็จก็ไป M10 M10 เสร็จก็ SL2 L2 ก็มา M11 แล้วผมก็ยังใช้ทุกกล้องอยู่ Fuji ก็ใช้นะครับแต่ใช้น้อยหน่อยไม่ใช่เพราะมันไม่ดี แต่เพราะว่าใช้กันไม่ทันนะครับหลักๆก็ถ้าจะเลือกได้เนี่ย Leica M M11 ไปทุกที่ดีกว่า slow down everything อยากไปที่สวยๆไม่เอากล้องไปเลยดีกว่า
ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ สับไข่ให้กันด้วยนะคะ